วันนี้ผมจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้าน เพราะได้ข่าวที่ว่าญาติผมเสีย หลังจากภารกิจเสร็จสรรพ ผมก็ได้มีโอกาสได้เยี่ยมพ่อและแม่ที่ไปรอผมอยู่ก่อนแล้วณสุสานแห่งนี้ แม้ท่านจะจากไปหลายปีแล้ว แต่ท่านก็ยังอยู่ในใจของเราเสมอ ไม่เคยลืม จริงๆ ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสได้กลับบ้านสักเท่าไหร่ ทั้งๆที่ระยะทางจากที่ผมอยู่ปัจจุบันกับบ้านนั้นก็ไม่ได้ไกลมากมาย แต่มาทุกครั้งผมก็มีความสุขทุกครั้ง เพราะที่บ้านคือความสุข คุณว่าไหม ผักผักบุ้งที่ขึ้นเขียวชอุ่มอยู่ริมน้ำ ทำให้กิจกรรมที่น่าสนใจวันนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ แฟนผมอาสาลงไปเก็บผักบุ้ง ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะทำอะไรกินกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเป็นของที่ชอบ ยากเย็นแค่ไหน นางก็ไม่เคยหวั่น ที่นี่มีอากาศที่ดีอยู่ในระดับต้นๆของประเทศ จึงไม่แปลกเลยว่าการมาที่นี่ทุกครั้ง มันคือการพักผ่อนที่ดีเยี่ยมที่สุดของผม ผมได้ลืมหญ้าได้ตามใจชอบ อุ๊ย ไม่ใช่สิ นี่ไงครับ คือการพักผ่อนของจริง ไม่ได้โม้ฮะ ความสุขและความทรงจำหลายอย่างมันผุดขึ้นในหัว ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ สถานที่ หรือแม้แต่สิ่งของเล็กๆน้อยๆ ที่เราเคยใช้มัน ที่เราเคยมีความสุขกับมัน แม้แต่การเล่นๆของเด็กที่อยู่ในละแวกนี้
ลูกก็บอกเลยในห้องดู ได้มาที่หน้าลูกดีใจ <laughs> ดูเสียให้เต็มตาจะได้
ช่วงบ่ายๆ เราก็เดินทางเข้าไปในสวน ที่ครั้งหนึ่งผมเคยคิดว่าผมจะทำเป็นโครงการเล็กๆของผม กับสิ่งที่ผมได้ปลูกและสร้างเอาไว้เมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อน สี่ถึงห้า ปี ทำให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ก็โตขึ้น อย่างที่ผมไม่คิดว่ามันจะโตได้ แต่สิ่งที่ผมไม่อยากให้มันโตก็คือหญ้า แต่มันก็โตเอาโตเอา โตยิ่งกว่าต้นไม้ที่ผมปลูกเอาไว้ซะอีก
ทำอะไรดีกับสวนนี้บ้างคุณไปได้ดิใครมีไอเดียดีๆปลูกสวนบ้าง
ก่อนจะกลับกันวันนี้ เราก็ได้แวะมาชมแกรนด์แคนยอนเกาะนางคำ ที่นี่ถูกจัดให้เป็นแลนด์มาร์คของเกาะนางคำ เป็นบ่อลูกรังเก่า ที่เหลือทิ้งไว้เป็นประติมากรรมที่สวยงามแปลกตา มีเนื้อที่กว้างขวางครับ เดินกันเหนื่อย ในสมัยก่อนบริเวณนี้เป็นภูเขาเตี้ยๆ ซึ่งเป็นสวนยางที่อุดมสมบูรณ์มาก แต่หลังจากที่ได้มีการตักดินไปขาย บริเวณนี้ก็เหลือเป็นพื้นที่ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่อย่างน้อยๆ ที่ตรงนี้ก็เป็นแหล่งดึงดูดให้หลายๆคนเข้ามาเที่ยวบริเวณนี้ จึงทำให้คนรู้จักเกาะนางคำมากยิ่งขึ้น เราอยู่ที่นี่กันจนเย็นครับ แล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องขอตัวกลับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ